เออเมื่อเช้านี้คุณหมาเนี่ยมาคุยอะไรกับอาจารย์นะคะ โทษทีเรียกคุณหมาเพราะชื่อของคุณคือคุณหมาจริงๆนะคะ น้องหมานะคะ เออคืออย่างนี้นะอาจารย์เนี่ยนะพูดก่อน คุณหมาเมื่อเมื่อเช้านี้มาบอกอาจารย์ว่าเออที่คลิปของดูคลิปของคนนั้นนะคะโค้ชเติร์ดเติร์ดนะคะ แล้วก็คลิปของคนคนนั้นที่พูดเรื่องฮิลอะไรต่ออะไร คือคืออาจารย์ขอพูดไปเลยนะคะ อาจารย์ไม่ได้ดูคลิปคนอื่นนะ อาจารย์ไม่ได้ดูคลิปของคนอื่น แล้วทีนี้เวลาที่ใครจะถามอะไร แล้วเอาคลิปของคนอื่น เพื่อที่จะมาถามอาจารย์ อาจารย์ต้องขอบอกว่าอย่าทำ เคยมีคนเนี่ยมาถามอาจารย์เนี่ยเรื่องฮิลเรื่องอะไร อาจารย์ก็ไม่ได้สอนเรื่องให้ฮิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์จะตอบไม่ติด เพราะว่าเรื่องของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะโฟลว์ไปอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยบอกคุณหมามาทำอันนี้ก่อน เนี่ยมาทำอันนี้ ฉะนั้นอาจารย์อยากจะถามอย่างนี้ก่อนว่าสิ่งที่สงสัยอ่ะ คือคือไม่ต้องมาคือยังไงอ่ะ คืออาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคุณเรียนอะไรจากคนนั้นคนนี้นะคะ โค้ชคนนั้นคนนี้อะไรต่ออะไรนะคะ แล้วเพื่อที่จะมาถามอาจารย์ตรงนี้อาจารย์ไม่รู้ แต่อาจารย์ต้องการให้คุณเนี่ยนะคะ มาเรียนรู้เนี่ย แล้วอย่างทำกันในในวันนี้เนี่ยแล้วก็เข้มข้นนะนะคะ อาจารย์อยากถามว่าคุณหมาเนี่ยเคลียร์แล้วยังในเรื่องนี้เชิญเชิญคุณหมาออกมาตรงนี้ค่ะ เชิญค่ะนะคะ อาจารย์ขอเลยนะคะ อย่าอย่าเอาเรื่องของคนอื่นที่เขาสอนอย่างนั้น คุณไปถามเขา
ครับ
ก็นะ คุณไปถามเขา ถ้าคุณสงสัยในสิ่งที่เขาสอนคุณไปถามเขา แต่อย่าเอามาถามอาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันต่อกันไม่ติด มันคนละเรื่องอ่ะ มันนะคะ คนละเรื่อง อ่ะ เชิญค่ะ อ่ะ อาจารย์อยากอยากจะรู้ว่า อาจารย์ก็ไม่ได้ซักไซนะว่าอะไรต่ออะไร
ครับผม
แต่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มานั่งทำเป้าหมายของคุณคือเรื่องนิพพาน อาจารย์อยากจะให้คุณพูดว่าคุณเคลียร์อะไรมากแค่ไหน เชิญค่ะ
สำหรับผมนะครับอ่าครั้งนี้เป็นปีที่สองที่ผมมามาฝึกกับอาจารย์นะครับ ครั้งแรกเนี่ยอ่าก็มีความรู้สึกว่าก็ยังสงสัยอยู่ โดยจากที่ว่าประสบการณ์ชีวิตตัวเองด้วย เคยไปปฏิบัติด้วย ครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับแค่แบบเป็นใบเบิกทางนะครับ แต่ส่วนครั้งเนี้ยมีความรู้สึกว่ากระจ่างมากขึ้น รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนได้
ตรงนี้คือภาพใหญ่แหละของอ่ะโอเคเชิญ
ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ย ทั้งๆที่ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ย เฮ้ยไปแล้วก็ตัน ไม่มีใครบอก อันนี้จากใจที่ที่ผมได้มา และจนพอมาวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อ ตรงนี้เองเหรอ เหมือนกับที่อาจารย์ท่านบอกว่าเฮ้ยคุณมาถึงภูกระดึงแล้ว แต่คุณไม่วางเป้ลง
อืม
เนี่ยตรงนี้ครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันถึงใช่ไหม
ครับ
คุณก็วางเป้ลงไม่ได้
คือเรา ไปได้ยินมา หรือ คน รอบข้างบอกมาว่าเฮ้ยคุณต้องเห็นอย่างงู้นอย่างนี้ ผมกากระบาดเลย ไม่ใช่
โอเค
ไม่มี
ฉะนั้นคุณก็เห็นภาพใหญ่ที่กี้นี้คุณบอกว่าคุณรู้ว่าตัวเองอยู่ณจุดไหนใช่ไหม
จุดไหนครับ
ตรงนี้คือการเห็นภาพใหญ่เนี่ยของชีวิตดีค่ะ แล้วก็เอ่อสิ่งที่อาจารย์อยากจะถามก็คือตกลงสภาวะผัสสะบริสุทธิ์คุณคิดว่าเห็นชัดเจนไหมคะ
อ่า
คุณตอบติ๊กให้กับตัวเองได้ไหม
ยังให้ไม่ได้ มันวูบวูบบ้าๆสำหรับผมอยู่
ยังไม่ได้ โอเค ฉะนั้นนี่ก็คือการบ้านที่คุณต้องทำ
ครับ
โอเคนะคะ การบ้านที่คุณต้องทำ แต่ก็เรียกว่าชัดเจนมากขึ้นกว่าปีก่อน
ครับครับผม
นี่เป็นปีที่สองที่คุณมา โอเค ดีค่ะ นะคะ โอเค ฉะนั้นเรื่องที่คุณอยากจะถามเรื่องของคนอื่นเนี่ย คุณก็ตกไปนะ
เข้าใจครับผมอ่าครับ
นะคะตกไป ตกไป โอเคนะคะ คืออาจารย์เอา คืออาจารย์เป็นคนพูดตรงๆอ่ะ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเขาสอนอะไร แล้วอย่าเอาเรื่องของคนอื่นที่เขาสอนอย่างนั้นน่ะ จะมา คือมันจะเละตุ้มเป๊ะ มันจะเป็นจับฉ่ายเนี่ยไปหมด นะคะ แล้วอาจารย์ก็ตอบไม่ได้ อาจารย์จะตอบได้แต่ของวิชาของตัวเอง ใครสงสัยอะไรในส่วนความรู้ของอาจารย์ที่ยังไม่เคลียร์อยู่ อาจารย์ก็จะตอบให้ แต่อย่าไปเอาข้อมูลของคนอื่นที่เขาสอนอย่างนี้ แล้วก็มาถามอาจารย์ คุณไปถามเขาเอง โอเคนะ
ไอ้ขออนุญาตครับ นี่เรื่องจริงครับเพราะตอนที่ว่า ยังไม่ได้รู้ถึงขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ตัวเองอยู่ตรงไหน
อืม
มันลอย แต่นี้พอไปเจอคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเราก็ไปตามทาง เหมือนสเปะสปะครับ แต่นี้พอมาเจอท่านอาจารย์มาอีก ก็อ่ะโอเคปีนี้ถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้ว ควรจะไปตรงไหนต่อ อันนี้เรื่องจริงครับ
ค่ะ เป้าหมายต้องชัดเจน ฉะนั้นเป้าหมายเราคือไปนิพพาน ฉะนั้นหน้าที่ของคุณหมาก็คือว่าจะต้องไปฝึกฝนเรื่องภาษาบริสุทธิ์ให้ชัดเจน
ครับ
จนกระทั่งสามารถ ติ๊กให้กับตัวเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เนี่ยแค่นี้ แค่นี้ก็จบละ มีงานที่ชัดเจนที่ต้องทำนะคะ พอทำได้ก็สบายละ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ อาจารย์ก็คิดว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์ต้องการช่วยพวกเราก็คือว่าบอกทางให้พวกเราสามารถเข้าถึงสภาวะนิพพานได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จนสามารถติ๊กให้กับตัวเองเนี่ยได้ พอติ๊กให้ตัวเองได้ คุณก็พึ่งตัวเองได้ละ แล้วคุณก็เชื่อตัวเองด้วย แล้วตรงนี้แหละความรู้ในส่วนนี้นะคะ <laughs> น้ำขิงเนี่ยไปตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ <laughs> ไปแล้ว ไปห้องน้ำเลยนะคะ ยิ่งถ้าเด็กๆเนี่ยรู้โห กลุ่มพวกเด็กๆพวกนี้แหละที่เขาจะต้องเป็นเชื้อ เป็นหน่อเนื้อ เป็นเชื้อ เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยให้กับอารยธรรมเนี่ยต่อไปที่จะเริ่มใหม่ เข้าใจไหมโอเค thank you นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการอธิบายอะไรก็ตามอย่างครบวงจร ใครที่ยังไม่เห็นนะคะ ภาพเอ่อ ที่สติปัฏฐานสี่ที่ครบวงจร ใครยังไม่เคยเห็นคะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ทำต้องหาให้ดูนะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็น ที่อาจารย์บอกว่าเป็นภาพเดียวในโลกนี้นะคะ เพราะว่าโดยธรรมดาแล้วอะนะคะเขาจะสแต็กหนึ่ง สอง สาม สี่ โดยเฉพาะฐานที่สี่คืออะไร อะไรคือธรรมตัวนั้นที่เป็นตัวเพ่งฐานที่สี่นะคะ ถ้าตามบริบทเนี่ยนะคะที่เขียนเอาไว้เนี่ยก็คือว่าจะต้องพิจารณาข้อธรรม พิจารณาอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทไตรลักษณ์อะไรก็ว่าไปนั่นแหละ พิจารณาธรรม อาจารย์ก็ลองทำแล้ว แต่รู้ว่าไม่ใช่ ถ้าอธิบายอย่างเซนเนี่ยก็หมายความว่ากระจกอันนี้นะ เรานั่งนะโหยมันสงบ สงบ เหมือนกับกระจกอันนี้นะ เราปัดฝุ่นซะจนมันเกลี้ยงใสแจ๋ว แจ๋วแหววเลยอะ่ะ แล้วเราก็มาพิจารณาข้อธรรม พิจารณาข้อธรรมคืออะไร คือการคิด คิดว่าโอเค ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือพูดกับตัวเองนั่นแหละ นะคะเนี่ยอิทัปปัจจยาเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีปัจจัยอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นนะปฏิจจสมุปบาทเอออิติโอ้นั่นแหละ พิจารณาข้อธรรมคือคุยกับตัวเอง อาจารย์ก็ทำสินะคะ ข้อไหนข้อไหนก็มาพิจารณาหมด แล้วข้างในก็รู้เองว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเปรียบเทียบแบบเซนเนี่ยก็คือว่าเราก็นั่งจนสงบละ สงบแล้วเรามาพิจารณาข้อธรรมเหมือนกับว่าเช็ดกระจกอันนี้จนสะอาดใสแจ๋ว แต่เราทำไมไปเอาฝุ่นมาใส่อีก มีความรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วกลับไปเอาฝุ่นเนี่ยนะคะมาโปรยใส่อีก เฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ รู้เลยอะว่ามันไม่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าอะไรคือใช่ คุณดูนะ หลังจากที่อาจารย์มีเหตุการณ์บ้านพรานนกแล้วนะ เหตุการณ์ที่บ้านพรานนกอะที่เห็นเนี่ย สภาวะอันนี้แล้วอะแต่เราก็เข้าสู่ขั้นตอนว่าแล้วอะไรคือฐานที่สี่ ถึงมาซาโตริที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม เห็นไหม ถ้าพระอาทิตย์นะคะไม่สว่างจ้าในหัวของเราในข้างในของเราสิบดวง อาจารย์ก็ไม่รู้ว่า ว่า ฐานที่สี่ตรงนั้นคือผัสสะบริสุทธิ์ ธรรมตัวนั้นที่เป็นตัวเพ่งของฐานที่สี่คือผัสสะบริสุทธิ์ ที่เราสอนนักศึกษาพวกฝรั่ง สามสี่ ปีก่อนหน้านั้น เพราะอาจารย์เห็นสภาวะของความว่าง แต่ไม่รู้ว่านั่นคือนิพพาน นะคะ ก็เลยเนี่ยเอาภาษาง่ายๆอ่ะ อ่ะภาษานะ ภาษาของ you ก็คือ perception ใช่ไหม perception ของ you innocent นะ อ่ะ ลืมตา นะ innocent นะ as it is อาจารย์อธิบายได้เป็นตุเป็นตะเลยนะ ชัดเจนเลย แต่ ไม่สามารถมาประสบประสานได้ว่านี่คือนิพพาน นี่คือธรรมตัวนั้นที่เป็นตัวเพ่งฐานที่สี่ จนกระทั่ง นะคะ โมเมนต์นั้นๆ สี่ฐานเดินออกมา หันกลับไป บุ้ม I know it เรื่องพวกนี้จำเป็นต้องเล่าเอาไว้คุณ อาจารย์เป็นรุ่นพี่ ให้น้องๆนะคะ ลูกๆหลานๆที่จะเดินตามให้รู้ว่ามีคนทำเนี่ย เพราะแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกัน แต่ของเราเป็นอย่างนี้ เราต้องเล่าทิ้งเอาไว้ แล้วเล่ากี่ครั้งเหมือนกันหมดทุกครั้ง ตรงนี้คือของจริง ไม่ได้โมเม ไม่ได้มั่ว เข้าใจไหมนะคะ ฉะนั้น ฉะนั้นอาจารย์จึงมั่นใจ ว่าการพิจารณาธรรมมันไม่ใช่ แต่ทีนี้สภาวะว่างอันนี้มันบันทึกไม่ได้คุณ มันจำเป็นต้องบันทึก แล้วการบันทึกตรงนี้เนี่ย เป็นการบันทึกครั้งแรกนะคะ ที่สังคายนาครั้งที่สี่นะคะ ที่ศรีลังกา สังคายนาสามครั้งแรกอะ สองร้อยกว่าปีให้หลังเนี่ย สมัยพระเจ้าอโศกอะ ที่ผู้นำ คือพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระเจ้าองค์นี้นะคะ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในยุคนั้นน่ะ สามครั้งแรกเนี่ยยังคงชันยังคงท่อง นะคะ พระเจ้าพูดอย่างนี้ยังคงร่ายเป็นภาษาเป็นบาลี ร่ายร่ายร่าย แต่พอพระมหินใช่ไหม พระมหินนี่เป็นลูกของพระเจ้าอโศกใช่ไหมที่ไป ไปไหนไปลังกา นะคะ แล้วก็รู้ว่าโอ้โหถ้าเราร่ายอย่างนี้มันจะต้องตกหล่นอะไรกันบ้าง เพราะว่ามันเป็นลมอ่ะ มันจะต้องบันทึก ต้องบันทึกอ่ะ เอาไว้สักอย่างหนึ่งบันทึกเนี่ยลงไปให้มันให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นอ่ะ ใช่ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น นั่นแหละสังคายนาครั้งที่สี่เนี่ยถึงจะมีการบันทึก ไม่ได้ร่ายกันละ บันทึกลงใบลานลงอะไรเนี่ย ด้วยภาษาของเขาคือภาษาอะไรคะ สิงหลใช่ไหม ภาษาสิงหล นะคะ แล้วตอนหลังเนี่ยค่อยเอาสิงหลเนี่ยนะคะ เอากลับมาเป็นภาษานู่นนั่นนี่ โอ้โห มันหลายต่อหลายทอดมากคุณ ยิ่งมาถึงเมืองไทย นะคะ จากไทยเป็น จากบาลีเป็นไทยเป็นอะไรต่ออะไร โอ้โห ตรงนี้อาจารย์ตามไม่ทันละ แต่ตรงนี้สิ่งที่บันทึกจำเป็นก็ต้องบันทึกเอาไว้ นะคะ ถ้าไม่บันทึกมันก็ยิ่งหายหมด ยิ่งหายหมด แต่บางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะนิพพาน สภาวะของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคุณบันทึกไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเป็นเรื่องเนี่ยสดๆ เข้าใจไหมเนี่ยอาจารย์ถึงต้องเนี่ยสอนในลักษณะแบบนี้ คือพาเราพวกเราทำเลย เราจะต้องสร้างสถานการณ์ด้วยเนี่ย สถานการณ์เนี่ยให้ให้มีเจอรี่เนี่ยเข้ามาจิกให้คุณเห็นเนี่ย อาจารย์เชื่อว่าคุณเห็นเหมือนกับที่อาจารย์เห็นเหมือนกับที่พระเจ้าเห็น เห็นเหมือนกัน แต่ส่วนนี้บันทึกไม่ได้ นะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้ามีเนี่ยน้ำขิงเนี่ยอายุสิบสามให้เวลาเขาอีกยี่สิบ สามสิบปีก็ได้สิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สี่สาม เนี่ยเด็กคนนี้เขาจะสามารถรู้อะไรมากขึ้น ก็แล้วแต่บารมีของแต่ละคน แต่ถ้ามานั่งอย่างนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเด็กอายุอย่างนี้มานั่งตรงนี้ได้ อาจารย์ว่า มันต้อง ต้องพวก <laughs> เขาโค เพราะส่วนมากจะไม่มานั่งตรงนี้จะไปเดินไหน เล่นเกม มากกว่า โอเคนะคะ ฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์ต้องเล่าเอาไว้ ฉะนั้นคลิปพวกนี้นะคะ อาจารย์ก็เอาขึ้น YouTube เก็บไว้ใน YouTube ต้องเก็บให้ดี เพราะว่าอาจารย์จะไม่มีวันที่จะคนจะรู้จักมาก ถ้าอาจารย์มีชีวิตอยู่ หลังตายอ่ะนะ ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นความรู้พวกนี้จะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมใหม่ของมนุษย์ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยนะคะในโลกนี้เหมือนกับยุคปลายของแอตแลนติสแล้วนะคุณ ยุคปลายของแอตแลนติสแล้วก็คือล่มสลายไปหมด แล้วก็หนีกันไปลูมิเลีย แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ เป็น เป็นวงจรของมัน เนี่ยวงจรของมันเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้อาจารย์คุยกับคุณสามี บอกเมื่อเช้าเธอลงไปกินอาหารเช้าหรือเปล่า บอกฉันไม่ได้ลงไป เอ้าทำไมไม่ลงเล่า <laughs> ทำไมไม่ลงนะเราก็จิก บอก ก็บอกท้องไส้ฉันไม่ค่อยดี ฉันก็เนี่ยอยู่แถวนี้แล้วฝนมันตกด้วย ฝนตกเขาก็เลยกินผลไม้นะคะในห้อง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอให้พวกเรากลับไปแล้วค่อยไปทานอาหาร บอกว่าถ้าเธอหิวก็ลงไปทานอาหารกลางวันอะไรอย่างนี้ได้ ก็บอกแม่เดี๋ยวฉันรอเธอกลับมาดีกว่า โอ้โห <laughs> ฉะนั้นท้องหิวทั้งวันเลย ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ต้องรีบกลับ โอเคนะ เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ อาจารย์ต้องต้องรีบกลับ แต่มันคลิปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหิวเกินไป แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เนี่ยตกลงทั้งวันก็ไม่กินอะไรบอกเธอก็บอกฉันไม่ไปกินหรอกเดี๋ยวฉันก็นะกาแฟกาแฟผลไม้อยู่ในห้องจะบอกถั่วนี้เธอกินได้นะเอาไปกินเลยเดี๋ยวกินกิน เดี๋ยวค่อยอ่ะโอเค พรุ่งนี้ใครมีคำถามอะไรก็เอามาถามนะคะ เอามาถาม เออคุณหมามาไหมพรุ่งนี้ มาเนอะนะคะ วันนี้ยังติ๊กไม่ได้พรุ่งนี้คุณต้องติ๊กให้ได้ ต้องติ๊กก็ได้ แล้ววันนี้คุณเป็นไงคะ พรุ่งนี้มาไหม ไม่แน่ใจ คิดว่าจะมาไหมคะ คิดว่าจะมา โอเค อันนี้แล้วแต่ อาจารย์ไม่เคยบังคับใครนะคะ นะคะ มาได้ก็มาเนอะนะคะ เพราะว่าตรงนี้อาจารย์จะจะเอาเนี่ย นะคะ เขาโคให้อยู่มือ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน
ครับ ประเทศ